คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของลาบเด็ดเช็คให้รวยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ลาบเด็ดเช็คให้รวยให้เลข 4 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 04 24 84 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 07 27 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลาบเด็ดเช็คให้รวยให้ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 61 ออก 61 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ ลาบเด็ดเช็คให้รวยยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อรวมญาติงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 รวมญาติให้ 2 ชุด ชุดแรกให้ ชุด 2 ตัวให้ 17 27 57 87 07 และอีกชุดหนึ่งให้ชุด 2 ตัวให้ 90 91 94 95 98 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวมญาติให้ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 61 ออก 61 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวมญาติยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อยอดตำรางวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ยอดตำราให้เลข 5 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 54 57 58 ชุด 3 ตัวให้ 654 458 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 84 85 80 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดตำราให้ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 61 ออก 61 แต่ให้บนแต่ออกล่างครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ ยอดตำรายังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อยอดเลขสนามงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ยอดเลขสนามให้เลข 0 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 04 05 06 07 08 09 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 53 54 57 58 59 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดเลขสนามให้ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 61 ออก 61 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ ยอดเลขสนามยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อโชคอำนวยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 โชคอำนวยให้เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 70 75 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโชคอำนวยให้ 16 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 16 ออก 61 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้โชคอำนวยยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อยธงทองงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ธงทองให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 05 45 85 ชุด 3 ตัวให้ 705 485 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาธงทองให้ 16 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 16 ออก 61 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ธงทองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อที่แฟนจ๋างวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 แฟนจ๋าให้เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 70 73 77 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแฟนจ๋าให้ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 61 ออก 61 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้แฟนจ๋ายังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อเท่าแก่พารวยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เท่าแก่พารวยให้เลข 3 กับเลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 42 กับ 47 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเท่าแก่พารวยให้เลข 0 กับเลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้เลข 0 กับเลข 7 เข้าเลข 7 เลข 7 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เท่าแก่พารวยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อกันด้วยอาจารย์เอกราช ณ นครศรีงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 อาจารย์เอกราช ณ นครศรีให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 กับเลข 1 ตัวเดียวให้เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 20 40 80 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 21 41 81 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 3 กับเลข 4 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 36 38 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 46 48 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เอกราช ณ นครศรีให้เลข 4 กับเลข 6 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 เลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้เลข 4 กับเลข 6 เลข 4 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 เลข 6 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์เอกราช ณ นครศรียังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อกันที่สนามชัยเขตงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 สนามชัยเขตให้เลข 0 เลข 3 เลข 7 เลข 8 เด่นเลข 0 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 05 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 35 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 75 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 85 ชุด 3 ตัวให้ 605 235 071 985 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สนามชัยเขตจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อในเทพมหาการงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เทพมหาการให้เลข 5 เลข 7 เลข 8 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 56 59 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 76 79 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 86 87 ชุด 3 ตัวให้ 082 486 587 152 756 358 872 476 079 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เทพมหาการจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอาจารย์พิชิตโชคเงินล้านงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านให้เลข 1 เลข 4 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 14 15 17 18 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 44 45 47 48 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 74 75 77 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อหนูกระซิบงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 หนูกระซิบให้เลข 7 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 77 78 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 04 34 64 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ หนูกระซิบจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 53 83 33 36 76 96 ชุดเด่น 053 853 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ